ห้า สัญญาณเตือนที่บอกว่าเบรกรถเสีย มีอะไรบ้าง WSAUTOPART จะพามาดูค่ะ หนึ่ง เสียงดังผิดปกติ เมื่อเหยียบเบรกแล้วได้ยินเสียงแหลม เสียงเสียดสี หรือเสียงเอียดเอียดแสดงว่าผ้าเบรกหมดหรือแผ่นเบรกเสื่อมสภาพ สอง เบรกแข็งเหยียบหนักผิดปกติ หากต้องใช้แรงมากกว่าปกติในการเหยียบเบรก หรือเบรกไม่ค่อยได้ผล อาจเป็นสัญญาณของปัญหาในระบบไฮดรอลิก หรือผ้าเบรกที่เสื่อมสภาพมาก สาม น้ำมันเบรกลดลง การตรวจสอบระดับน้ำมันเบรกเป็นประจำสำคัญมาก หากน้ำมันเบรกลดลงอย่างรวดเร็ว อาจมีอาการรั่วซึมในระบบ ซึ่งเป็นอันตรายมาก เพราะอาจทำให้เบรกใช้งานไม่ได้ สี่ รถสั่นหรือรถสะเทือนตอนเบรก หากพวงมาลัยสั่นหรือสะเทือนเมื่อเหยียบเบรก แสดงว่าจานเบรกบิดเบี้ยว หรือผ้าเบรกไม่สม่ำเสมอ ห้า รถเอียงข้างตอนเบรก รถเอียงไปด้านใดด้านหนึ่งเมื่อเบรก อาจเป็นปัญหาของระบบเบรกที่ทำงานไม่สมดุล หรือน้ำมันเบรกรั่วซึม หากพบสัญญาณเหล่านี้ ควรตรวจสอบและซ่อมทันที เพราะเบรกเป็นระบบความปลอดภัยที่สำคัญที่สุดในรถยนต์